สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์นค่ะ ก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อครูมีนค่ะ สอนวิทยาศาสตร์ ชั้นป.5 หนังสือที่คุณครูใช้คือหนังสือ วิทยาศาสตร์ป.5 เล่ม 1 ของอักษรนะคะ นักเรียนนำมากันเรียบร้อยแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ค่ะ เรื่องการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ในคาบนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปทบทวนค่ะ เรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ จะเป็นการทบทวนเนื้อหาค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันนะคะ เรื่องของกระบวนการวิทยาศาสตร์ค่ะ วิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นการศึกษาสิ่งรอบๆตัวเราเลยนะ ทุกๆอย่างเป็นวิทยาศาสตร์หมดเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะมีขั้นตอนในการที่จะ ใช้เพื่อหาความรู้อย่างเป็นระบบค่ะ วิธีการนี้เราเรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ โดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ คือขั้นตอนที่เราใช้ในการค้นหาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ แบ่งเป็น 3 ประเภท นักเรียนจำกันได้ไหมเอ่ยว่า 3 ประเภทนั้นมีอะไรบ้าง 1ก็คือ วิธี ทาง วิทยาศาสตร์ วิธีทางวิทยาศาสตร์ 2ค่ะ 2คือทักษะ ทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทางวิทยาศาสตร์ 3คือ จิตวิทยาศาสตร์นะคะ โดยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเรียนทั้ง 3 หัวข้อนี้เลยนะ จริงๆเราเรียนไปแล้วแหละ แต่เดี๋ยวเราจะต้องกลับมาทบทวนนะคะ กลับมาทบทวนกันว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยช่วยคุณครูมีนตอบด้วยนะ เวลาการที่เราไปเจอกันในแต่ละหัวข้อนะคะ มาหัวข้อแรกกันเลยค่ะ ก็คือวิธีทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง ในหัวข้อนี้นะคะจะเป็นวิธีที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้ในการค้นหาคำตอบของปัญหา หรือสิ่งที่สงสัยค่ะ โดยเราจะใช้นะคะสืบเสาะหาความรู้ หรือค้นหาความจริงรวมทั้งการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆนะคะ ซึ่งประกอบด้วยทั้งหมด 5 ขั้นตอนนั่นเองค่ะใน 5 ขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องทำอะไรก่อน ก็คือจะต้องระบุปัญหานะคะ ขั้นที่ 2 ก็คือจะเป็นการตั้งสมมุติฐานค่ะ 3 จะเป็นการรวบรวมข้อมูล 4 วิเคราะห์ข้อมูล และ 5 สรุปผลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นะคะ เราจะใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ยังไงกันบ้าง มาเลยค่ะ ข้อ1นะคะ เราจะต้องระบุปัญหาก่อน อย่างเช่นนักเรียนเนี่ยมีความสงสัยเห็นมดใช่ไหมเห็นมดเยอะเลย แล้วก็เลยเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะมดแดงเนี่ยมีความชอบกินของหวานหรือเปล่า นักเรียนก็เลยได้ปัญหาแล้วถูกไหมคะ ปัญหานักเรียนก็มาเขียนเลยค่ะ ก็คือมดแดงชอบกินของหวานหรือไม่ พอเราได้ปัญหาแล้วปุ๊บ step ต่อไปขั้นตอนถัดไปคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือตั้งสมมุติฐานนั่นเอง ตั้งสมมุติฐานเนี่ย เราก็จะตั้งว่าถ้ามดแดงชอบกินของหวาน ดังนั้นเนี่ยถ้าวางลูกอมไว้ มดแดงจะเป็นยังไงคะ มดแดงน่าจะมากินลูกอม เห็นไหมคะ เรามีการตั้งสมมติฐานแล้วว่าการทดลองของเราเนี่ยน่าจะได้ผลเป็นยังไงนะคะ นี่คือการตั้งสมมติฐาน จากนั้นแล้วเนี่ยต้องทำอะไรต่อคะ ขั้นที่3ก็คือจะเป็นการรวบรวมข้อมูลนั่นเอง ในการรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็จะต้องมีการวางแผนค่ะ จากการวางแผนเนี่ยวางแผนเราต้องคิดก่อนว่าเราจะไปทำอะไรนะ แล้วไปทำที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกสถานที่ได้แล้วว่า อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองนะคะ ใต้ต้นไม้ พอวางแผนเสร็จแล้วเราก็ไปทำการทดลองเลยค่ะ โดยเราก็จะมีการนำลูกอมค่ะ ยาเม็ดแก้ปวด มะขามเปียกนะคะ ไปวางไว้ในที่ที่มดแดงเนี่ยชอบเดินผ่านนะคะ หรือว่าวางไว้ใกล้รังมดแดงนั่นเอง จากนั้นเนี่ยเราทิ้งไปได้เลยหรือเปล่า ทิ้งไม่ได้นะ เราก็จะต้องคอยอะไรคะ คอยเฝ้าสังเกต สังเกตอย่างเดียวได้ไหมคะนักเรียน ก็ไม่ได้อีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลืมใช่ไหม และเราก็ไม่ได้จดข้อมูลไว้ แบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยจะต้องจดข้อมูลนะคะ ต้องบันทึกข้อมูลให้ละเอียดนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมบันทึกผลการทดลองไว้นะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการบันทึกผลการทดลองเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็มาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เมื่อเราได้ผลการทดลองแล้วจดบันทึกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องทำไงคะ มาเข้ากลุ่มรวมกันใช่ไหม ก็คือจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ หรือถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ย เราก็จะต้องหาข้อมูลมาสนับสนุนนะ การทดลองของเรานะคะ เมื่อพบว่าเมื่อเราวางลูกอมเนี่ย ยาเม็ดแก้ปวดมะขามเปียกไว้เรียบร้อยนะคะ มดแดงเนี่ยพบว่ามดแดงเนี่ยจะมากินลูกอม และขนลูกอมกลับเข้ารัง จากนั้นนะคะขั้นตอนที่ 5 เราก็จะทำการสรุปผลนะคะ จึงสรุปผลได้ว่ามดแดงชอบกินของหวาน เห็นไหมคะนักเรียน 5 ขั้นตอนนี้นะคะ เมื่อเราทำครบ 5 ขั้นตอนนี้เป็นยังไงคะ เราสามารถรู้แล้วว่ามดแดงเนี่ยสามารถที่จะชอบ กินขนมหวานหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์นะคะ ทั้งหมด 5 ขั้นตอนเพื่อค้นหาคำตอบนะคะ จากนั้นนะคะในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะต้องมีเรื่องอะไรด้วย ก็คือจะมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ในหัวข้อนี้นะคะนักเรียน เราก็จะพูดถึงการชำนาญนะคะ และความสามารถในการคิดค้นหรือ เสาะหาคำตอบนะคะ และการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม โดย เราจำเป็นนะคะที่จะต้องมีทักษะ ทางกระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย8ทักษะ มีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ทักษะที่1ก็คือจะต้องเป็นทักษะการสังเกตค่ะ เราจะต้องคอยสังเกตตลอดนะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หรือว่าจากการที่เราทดลองไปแล้วเนี่ยได้ผลเป็นยังไง มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนสี หรือว่าอย่างเมื่อสักครู่นี้เราก็ต้องคอยสังเกตการเดินของมดเนาะ แล้วก็ขนอาหารกลับรังใช่ไหมคะ นอกจากจะเป็นคนที่ช่างสังเกตแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีทักษะที่2ค่ะ ทักษะที่2ก็คือจะเป็นทักษะการจำแนกประเภท 3นะคะ ก็จะเป็นทักษะการวัดนะคะ 4ค่ะ จะเป็นทักษะการใช้จำนวน 5 จะเป็นทักษะ การหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาค่ะ 6นะคะ จะเป็นทักษะการจัดทำและสื่อความหมายข้อมูลค่ะ 7 จะเป็นทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล และสุดท้ายนะคะ ทักษะที่8 ก็จะเป็นทักษะการพยากรณ์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นทักษะทางกระบวนการวิทยาศาสตร์ขั้นสูงนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ทักษะด้วยกัน เดี๋ยวนักเรียนมาทบทวนไปพร้อมๆกับครูมีนเลยนะ ทักษะแรกนะคะจะเป็นทักษะในการกำหนดและควบคุมตัวแปร นักเรียนรู้ไหมคะว่าตัวแปรเนี่ยมีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีกี่ตัวแปรคะ หลักๆเนี่ยที่เราจะรู้จักก็คือจะมี3ตัวแปรนะ จะมีตัวแปรต้น ตัวแปรตาม แล้วก็ตัวแปรควบคุมนะคะ เดี๋ยวมาจดไปพร้อมๆกับครูมีนเลยนะ มาค่ะ ตัวแปรนะคะ แบ่งเป็น3ชนิด ตัวแปรแบ่งเป็น3ชนิดค่ะ แบ่งเป็น3ชนิด ตัวแปรแบ่งเป็น3ชนิด 1 คือตัวแปรต้น ตัวแปรต้นนะคะ เป็นสิ่งที่เรากำหนดนะคะ เป็นสิ่งที่กำหนด เป็นสิ่งที่เรากำหนด หรือสงสัยนะคะ สองก็คือจะเป็นตัวแปรตามนะคะ ตัวแปรตามนะคะ ตัวแปรตามเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ตามตัวแปรต้นก็คือได้ผลนะ ได้ผลลัพธ์ตามตัวแปรต้นนะคะ อย่างเช่นคุณครูสงสัยว่า แสงเนี่ยมีผลต่อการโตของพืชหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงนะคะจะเป็นตัวแปรต้น ในขณะที่ตัวแปรตามก็จะเป็นความสูงของพืชนั่นเองนะคะ ตัวแปรตามนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น วงเล็บไว้นะคะว่าตามตัวแปรต้นนะคะ ตามตัวแปรต้น และสุดท้ายนะคะ ตัวแปรที่3 ตัวแปรที่3นี่คืออะไรนะนักเรียน ตัวแปรควบคุมนั่นเองค่ะ ตัวแปร ควบคุม ตัวแปรควบคุมนะคะ ตัวแปรควบคุม คือตัวแปรที่เราจะต้องมีการกำหนดใช่ไหม ควบคุมให้ทุกๆการทดลองเนี่ยเหมือนกัน อย่างเช่น เวลา อุณหภูมิ นั่นเองนะคะ 2 ค่ะ ทักษะที่จะต้องจำเป็นทางวิทยาศาสตร์ต่อนะคะ ก็คือจะเป็นทักษะการตีความหมายข้อมูลและการลงข้อสรุป 3 จะต้องมีทักษะการทดลองค่ะ 4 คือทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ 5 เป็นทักษะการตั้งสมมติฐาน และ 6 นะคะ คือทักษะการสร้างแบบจำลองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ จะเป็นการยกตัวอย่างนะคะ ทักษะทางกระบวนการวิทยาศาสตร์นั่นเอง จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาความสัมพันธ์นะคะของสเปซกับเวลานั่นเองนะคะ จากรูปนักเรียนเห็นไหมคะ จากรูปเนี่ยก็จะมีการเดินทางนะคะของนักเรียนนะ ชื่อว่านาลี นาลีเดินทางใช่ไหมคะ จากบ้านออกจากบ้านกี่โมงเอ่ย เวลาเท่าไหร่คะ 7 โมงเช้านะคะ นาลีเนี่ยก็จะมีการเดินทางไปโรงเรียนนะ ถึงโรงเรียนตอน 7:20 น.ระหว่างนั้นเนี่ยในทุกๆนาทีเนี่ยนาลีก็จะเดินทางใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สมมติว่า 7:05 น.นาลีก็เดินไปถึงจุดหนึ่งอาจจะเดินไปถึงจุดนี้ นาลีอาจจะเดินมาถึงตรงนี้นะ 7:05 น.พอ 7:10 นะคะมาถึงตรงแยก 7:15 มาอยู่ตรงนี้ละ แล้วพอ 7:20 เป็นไงคะถึงโรงเรียนพอดีเลยนักเรียนเห็นไหมคะว่าในแต่ละเวลาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปเรื่อยๆของนาลีนะคะเพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรนะสเปซกับเวลานะคะความสัมพันธ์ก็คือหมายถึงความสามารถในการที่บอกความสัมพันธ์ค่ะระหว่างตำแหน่งของวัตถุกับเวลาที่เคลื่อนที่ไปนะคะอย่างเช่นการเปลี่ยนตำแหน่งของนาลีในการไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ มาดูนะคะมาดูทักษะที่2นะคะเป็นทักษะในการจัด กระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ เป็นทักษะที่เกี่ยวกับการนำข้อมูลค่ะที่ได้มาจากการรวบรวมด้วยวิธีต่างๆนะคะมาจัดทำในรูปแบบที่ทำให้เราสื่อความหมายหรือว่าทำให้เราแบบว่าเห็นชัดมากขึ้นนักเรียนขีดตรงนี้ก่อนในรูปแบบที่มีความหมายหรือมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นแล้วก็มองเห็นได้ง่ายมากขึ้นนะ รวมทั้งการนำมาจัดในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะอย่างเช่น กราฟนั่นเอง เป็นกราฟสมมุติว่าเราไปได้ข้อมูลมาแล้วเราก็มาจัดทำเป็นกราฟนะคะ ต่อไปค่ะเป็น อะไรเอ่ยมีการทำเป็นแผนภูมิ นะคะ หรือว่าเป็นตารางก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งเป็นรูปภาพในการที่จะเป็นการบรรยายต่างๆได้นะอย่างเช่นในรูปนะคะมีนักเรียน2คนนะคะธดลและคณิษฐาเนี่ย ทำการสำรวจพืชมา ตามหัวข้อนะคะทักษะนะคะ ทางวิทยาศาสตร์และตามข้อกำหนดของครูจากนั้นเนี่ยธนลและคณิษฐาทำไงคะก็มาทำแผนภาพต้นกุหลาบนะคะเห็นไหมเอ่ยก็มาจัดทำแผนภาพต้นกุหลาบวาดภาพดอกไม้ลำต้นแล้วก็บอกขนาดที่ว่าต้นไม้เนี่ยสูงเท่าไหร่นะคะ30เซนติเมตรแบบนี้นี่ก็คือจะเป็นการที่จัดทำแล้วก็สื่อความหมายข้อมูลให้เข้าใจง่ายมากขึ้น เห็นไหมพอธดลและคณิษฐามานำเสนอแบบนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเห็นต้นกุหลาบเองใช่ไหมคะแต่เรามองที่ ทั้งสองคนเนี่ยวาดแผนภาพมาเราก็จะสามารถรู้ได้แล้วว่าอ๋อสิ่งที่เขาไปพบมาเนี่ยมีลักษณะแบบไหนมีความสูงเท่าไหร่ ก็มองเห็นได้ชัดขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับทักษะถัดไปนะคะจะเป็นทักษะการสร้างแบบจำลองนั่นเองนะคะ ทักษะการสร้างแบบจำลองคืออะไรนักเรียนมาทบทวนกันก็คือการสร้างนะคะหรือใช้สิ่งที่ทำขึ้นนะคะเพื่อเลียนแบบหรืออธิบายการทดลองหรือสิ่งที่เราศึกษามาหรือสิ่งที่เราสนใจนะคะ มาอธิบาย จากนั้นเนี่ยเราก็จะมานำเสนอนะคะ ความคิดรวบยอดนะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ย ที่เราได้ศึกษามาเนี่ยให้ผู้อื่นเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นนักเรียนลองดูในรูปนะคะ จะมีนักเรียน2คนคุยกันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วมีของวางอยู่บนโต๊ะด้วย นักเรียนคนแรกเนี่ยที่ไม่ได้ใส่แว่นเนี่ยก็ถามว่า นี่คือแบบจำลองอะไรหรอ ส่วนนักเรียนที่ใส่แว่นเนี่ยก็ตอบไปว่า นี่คือแบบจำลองของระเบิดของภูเขาไฟ เห็นไหมคะว่านักเรียนเนี่ยได้สร้างแบบจำลองนะคะของภูเขาไฟเนี่ยทำให้เพื่อนนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้ แล้วก็รู้แล้วว่าอ๋อภูเขาไฟเนี่ยมีลักษณะรูปร่างแบบไหนนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือการสร้างแบบจำลองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาจดคำว่าเช่นกันนะคะ เช่น การที่เราทำเป็นอะไรคะ รูปภาพ รูปภาพ ข้อความก็ได้นะคะ หรือแบบจำลองต่างๆนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผู้อื่นเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่าย มีอย่างอื่นอีกอย่างเช่นหุ่น หรือสิ่งของต่างๆก็ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะในหัวข้อที่เราจะทบทวนกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์นะคะ นั่นคือเรื่องของลักษณะของนิสัยนะคะ บุคคลที่เกิดจากการศึกษาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นั่นเอง โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ประกอบด้วยลักษณะต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูเหตุการณ์จำลองกันเลยนะคะ เหตุการณ์แรกค่ะ มีนักเรียนผู้หญิงภาพทางซ้ายมือนะคะ จะมีรูปของนักเรียนผู้หญิงกับนักเรียนผู้ชาย2คนคุยกัน นักเรียนผู้หญิงบอกว่านบนบนบทำเงินหล่น20บาทนะ นบตอบไปว่าขอบคุณมากนะอ้อยที่เก็บมาคืนเรา แบบนี้ค่ะ แสดงว่าอ้อยเนี่ยมีความอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือมีความซื่อสัตย์นั่นเอง มีความซื่อสัตย์ ในการทำการทดลองนะคะ การเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย สมมุติว่าเรามีการทดลองใช่ไหมคะ เราได้ผลแบบไหน เราก็ต้องบันทึกผลไปแบบนั้นนะคะ เราสังเกตผลได้แบบไหน ก็ต้องบันทึกไปแบบนั้น ต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ เพราะว่าต่อไปเนี่ย สมมุติเราโตขึ้นใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีคนเนี่ยนำเอาการทดลองของเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์ต่อ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่ได้ไปจะต้องเป็นข้อมูลจริงนะคะ และเขาสามารถทำซ้ำได้นะ ต่อไปนะคะเป็น ภาพที่2ค่ะ จะเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ ถือสมุดไปจด แล้วก็บอกว่ามะเขือเทศทานได้หรือยังนะ แสดงว่าเขาเกิดอะไรเกิดขึ้นคะ มีความ ช่างสังเกตและช่าง สงสัย มีความ ช่างสงสัย มีความช่างสงสัยนะคะ เห็นไหมเดินผ่านต้นมะเขือเทศก็สงสัยว่าเอ๊ะมะเขือเทศนี่สุกหรือยัง ในการเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยการช่างสงสัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีปัญหาไงมีปัญหาเกิดขึ้น เริ่มแบบเอ๊ะแบบนี้ใช่หรือเปล่าแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยแหละค่ะก็คือจะเป็นที่มาในการที่เราจะไปค้นพบสิ่งต่างๆนะคะหรือสิ่งใหม่ๆเนี่ยก็เกิดมาจากการสงสัยของเรานะคะเพราะฉะนั้นการเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะต้องมีความช่างสงสัยความอยากรู้อยากเห็นนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่3ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่3ก็คือจะมีคุณครูกับนักเรียน2คนนะคะคุยกันโดยที่นักเรียนบอกว่าคุณครูครับผมมาส่งการบ้านครับ ส่วนคุณครูก็บอกว่านบส่งงานครูตรงเวลาเสมอเลยนะเห็นไหมคะคุณครูชมนบนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้นะคะแสดงว่านบมีความอะไรคะมีความรับผิดชอบนั่นเอง มีความรับผิดชอบ ค่ะ เหตุการณ์สุดท้ายนะคะเป็น นักเรียน2คนคุยกันนะคะนักเรียน2คนบอกว่า นักเรียนผู้หญิงบอกว่า เดี๋ยวเราลองค้นหาข้อมูลก่อนนะ แต่ว่าก่อนที่จะบอกจริงๆนักเรียนผู้ชายพูดออกก่อนนะว่าอูฐปรับตัวในแหล่งที่อยู่อย่างไรบ้าง นักเรียนผู้หญิงเลยบอกว่าเดี๋ยวเราค้นหาข้อมูลก่อนนะเพราะฉะนั้นแสดงว่า2คนนี้มีความอะไรคะ มีความสนใจ ใฝ่เรียนรู้นั่นเองค่ะ มีความสนใจใฝ่เรียนรู้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนี่ยก็ได้ทบทวนนะคะในการเรียนรู้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับนักเรียนนะคะสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ป.5 เล่ม 1 ของอักษรค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education